สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับปาแปงเพชรยนต์นะครับ ก็เช่นเคยเนาะก็เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตกันนะครับเอ่อสำหรับรถตัว Isuzu Mu X นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับ ในวันนี้เป็น Mu X ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับนะ เหมารวมกันไปเลยนะครับ มีทั้งตัวโฉมปี สิบแปด นะครับ แล้วก็โฉมปัจจุบันนะครับ พวก Elegant Ultimate ต่างๆนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากคันแรกกันก่อนนะครับ โฉมนี้เนี่ยนะครับเข้ามาประมาณ ยี่สิบ คันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเข้ามาไม่ครบนะครับ เพิ่งทยอยเข้ามานะครับ แล้วก็เอาไปเก็บงานนะครับ ปรับสภาพกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็พร้อมขายแล้วนะครับ เจ็ดหกสามสี่ นะครับเอ่อล็อตโฉมใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ ราคาดีมากนะ ประมาณ หกสามเก้า นะครับ ทุกคันเลย แล้วก็เลขไมล์เนี่ย สวยไม่แพ้ล็อตก่อนๆเลยนะครับ ประมาณแสนนิดๆนะครับ แสนสามพันมีนะแสนหกพันแสนหนึ่งหมื่นอะไรเงี้ยมีนะครับ ใครที่มาก่อนบอกเลยว่าคุณมีโอกาสเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วก็ลังเลนะครับ มาตั้งแต่ล็อตก่อนหน้านะครับล็อตสามสิบถึงสี่สิบคันก่อนหน้านะครับ วันนี้คุณตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้ารถไม่ดีจริงนะครับล็อตที่แล้วผมขายไม่หมดแน่นอนนะครับสำหรับโฉมนี้ปี สองพันสิบแปด สามจุดศูนย์ Navy นะครับ ใช้ต่างจังหวัดนะครับ บอกได้เลยว่าสบายหายห่วงนะครับ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ไม่ได้ กินน้ำมันนะครับ มากกว่าตัว หนึ่งจุดเก้า เท่าไหร่นักนะครับ ถ้าเกิดว่า เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ มันจะบวกไปประมาณสัก สอง โลนะ ถ้าสมมติว่าขับขี่ลักษณะการขับขี่เนี่ยเหมือนกันนะครับ บวกไปแค่ หนึ่งถึงสอง โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ แล้วคุณดูดินะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับคือหนึ่งเลยนะ ได้รถที่ปีไม่ลึกมากนะครับ กลางเก่ากลางใหม่นะครับ ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แบบฟรีดาวน์อยู่นะครับ หรือใครที่มีเงินสดนะครับ ซื้อสดได้เลยนะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ หรือถ้าใครที่งบยังไม่พอนะครับ คุณอาจจะดาวน์ไปบางส่วนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ผ่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องผ่อนเยอะนะครับ อาจจะดูผ่อนน้อยนะครับสามปีไหมนะครับสี่ปีไหมนะครับ เพราะว่าสามปีตอนนี้เนี่ยผมมีดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ถือได้ว่าถูกมากนะครับสำหรับใครที่แบบพอจะมีงบสักหน่อยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีไม่ถึง หกเจ็ด แสนนะครับ คุณก็อาจจะดาวน์เนาะสัก สองแสน นะครับ ที่เหลือคุณก็จัดไฟแนนซ์ไปนะครับนะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะบอกได้เลยว่าออกรถตอนนี้นะครับผมนะประหยัดได้นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มันเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนะ นะครับ มันไม่ได้มีตลอดนะครับสำหรับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ภายในนะครับของรุ่นนี้นะครับ ภายในของเขาจะเป็นสีครีมนะครับ สีครีม สีขาว สีเบจนะ จะเป็นสีแบบออกโทนแบบ สว่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปแอบส่องก่อน นี่ ภายในเขาจะเป็นโทนประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดให้ดูนี่ ประมาณนี้ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย มันจะเป็นสีประมาณเนี้ยครับนี่คุณเห็นเบาะด้านล่างไหม เห็นเบาะที่นั่งไหมนะครับเป็นสีประมาณนี้นะครับสีขาวๆครีมๆนะครับภายในมีจอกลางที่เป็นจอทัชสกรีนนะครับมีเนวงเนวี่ให้เรียบร้อยเลยนะครับสามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับหรือว่าคุณจะไปเปลี่ยนจอด้านหน้านะครับเพื่อให้ลิงก์กับจอด้านหลังเป็นแบบจอ Android นะครับด้านหลังก็สามารถนะครับดูนะครับพวก YouTube YouTube ต่างๆได้ด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ในราคาประหยัดเลยนะครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับหรือถ้าคุณนะครับดาวไปบ้างบางส่วนนะครับก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะนะอย่างสมมติว่าคุณดาวหนึ่งแสนนะครับคันนี้ก็เหลือผ่อนประมาณ เก้าพัน นะครับถ้าดาวสองแสนนะครับคันนี้ก็เหลือผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เก้าพัน กว่าบาทประมาณเนี้ยนะครับคือเป็นรถเจ็ดครอบครัวนะครับที่น่าใช้มากๆนะครับเพราะว่าตัวอีซูซุเองเนี่ยนะครับคือเขาอยู่คู่กับคนไทยนะครับอยู่คู่กับเมืองไทยมาค่อนข้างอย่างยาวนานนะครับมีนะครับทั้งอะไหล่แท้อะไหล่เทียบอะไหล่แท้มือสองต่างๆนะครับให้เราได้ service ให้เราได้ใช้งานกันนะครับสำหรับใครที่แบบเอ่อเป็นสายแกะสายแงะอยู่แล้วนะครับผมผมเชื่อได้ว่าพี่ๆเนี่ยนะครับ น่าจะมีประสบการณ์เนาะสามารถแบบแก้ไขซ่อมทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าพี่ๆน่าจะชอบกันนะครับแต่ว่ารถที่นี่บอกไว้ก่อนนะครับเป็นรถที่สภาพเดิมโรงงานนะนะครับไม่ใช่รถแต่งไม่ใช่รถบ้านนะเป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับถ้าขยับขึ้นมาอีกสองปีนะครับคุณจะได้โฉมปีสองพันยี่สิบนะครับราคาอยู่ประมาณแปดกลางๆนะครับแปดสามเก้า แปดห้าเก้านะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นตัวก่อนที่จะปรับโฉมนะครับเป็นตัวปัจจุบันนั่นเองนะครับนี่จะเป็นตัวนี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะดูสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็ภายในก็จะสปอร์ตขึ้นด้วยนะครับได้โทนสีดำนะครับเป็นตัวเอ่อขับสี่นะรุ่นนี้นะครับ สามจุดศูนย์ Navi เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับราคาแปดห้าเก้านะครับอย่างที่บอกไปนะราคาประมาณแปดกลางๆนะครับเขาก็จะหน้าตาเนี่ยนะครับไม่ค่อยต่างไปจากเดิมเท่าไหร่คุณลองเทียบตัวข้างๆดูนะครับ คันนี้ประหยัดได้ สองแสน นะครับคันนี้ แปดแสนห้าหมื่น คันนี้ หกแสนสามหมื่น นะครับประหยัดไปได้นะครับประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับนะในขณะที่รถห่างกันแค่สองปีเองนะครับการขับขี่ทุกอย่างใกล้เคียงกันมากๆนะครับช่วงลงช่วงล่างทุกอย่าง ได้เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับและล็อตนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ เริ่มทยอยจองกันเข้ามาบ้างแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับแล้วคุณสนใจนะครับนะหรือลังเลอย่างที่บอกนะครับเข้ามาดูรถก่อนได้นะครับอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับมีนบุรีหนองจอกนะครับหรือกลัวมาไม่ถูกนะครับทักแชทผมมาก่อนนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หก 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 สองนะครับแอดไลน์ผมมานะครับเดี๋ยวผมส่ง location ไปให้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับสองรุ่นนี้เนาะปีสิบแปดกับปียี่สิบนะครับตัว สามจุดศูนย์ Navi นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูนะครับรุ่นอื่นกันบ้างนะครับนะแถวนี้มีหรือเปล่านะครับ นี่มีมาสองคันเลยนะครับ ปียี่สิบนะครับ อ่า ตัว มิว เอ็กซ์ นู่นผมเห็นแล้วคันสีน้ำเงินนะครับ นี่นี่นี่คันสีน้ำเงินนะครับ แต่น่าจะติดจองไปแล้วนะ น่าจะติดจองรอปล่อยอะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ยังสวยเลย จะถ่ายดีไหมเนี่ย ถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเออที่นี่เราก็มีนะครับ รุ่นประมาณแบบนี้นะครับ เป็นพวก หนึ่งจุดเก้า Elegant Ultimate Active นะครับ สามจุดศูนย์ Elegant Ultimate Active นะครับ ต่างๆเราก็มีนะ แล้วก็เป็นรถแบบปีใหม่ๆเนาะ ประมาณปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อะไรเงี้ยนะครับ ราคานะครับนะ ต่ำล้านทุกคันนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ แล้วก็ส่วนมากที่เรารับเข้ามาเนี่ยนะครับ เลขไมล์น้อยด้วยนะ เลขไมล์หลักหมื่นนะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น นะครับ เลขไมล์จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ราคาเขาดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัว เอ่อ Toyota Fortuner นะครับ อย่างคันข้างๆเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าปีเท่ากันนะ ตัว Isuzu จะราคาเบากว่านะครับ ในขณะที่ feeling การขับขี่หรือว่าภายในเนี่ยนะครับ จะให้ความหรูหรานะครับ ให้ความ smooth มากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว Fortuner นะครับ ช่วงล่างเขากระเด้งกระดอนกว่านะ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ คือเขาก็มีข้อดีของเขานะครับ ของตัว Fortuner นะครับ นะ สไตล์การขับขี่นะครับ ของแต่ละบุคคลนะครับ ผมเชื่อว่ามีสไตล์แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบสไตล์การขับขี่แบบไหนนะครับ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูคันอื่นกันดีกว่านะครับ ว่ามีอีกไหมเอ่ยนะครับ สำหรับตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ ขออนุญาตเดินหารถก่อนนะครับ จุดจุดจุด มีอีกไหมเอ่ย โซนนี้หาค่อนข้างยากนะครับ จะมีเนี่ยผมเห็นเนี่ยมีตัวปีสิบแปดเนี่ยนะครับ เป็น อ๋อ คันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ดูผิดนะครับ ขออภัย เป็นตัว เอ่อ D-Max นะครับ นี่จะมีปีสิบแปดนะครับ อยู่ตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ในโซนช่างกันดีกว่านะครับ แต่ว่าโซนช่างตรงนี้นะครับ ก็จะมี เอ่อ ทั้งรถที่ เอ่อ service นะครับ เอาไปตั้งขาย แล้วก็มีรถที่เอามาล้างเตรียมปล่อยนะครับ ให้กับลูกค้ามารับนั่นเองนะครับ เรียกว่ารถเตรียมปล่อยนะครับ อันนี้คือโซนช่างนะครับ ตรงนี้ที่เราอยู่กันนะครับ ที่ผมถ่ายให้กับพี่ๆได้ดูกันอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นโซนช่างนะ เป็นโซนเตรียมรถนะครับ เซอร์วง service นะครับ ล้างสีขัดฝุ่น เอ้ย ล้างสีดูดฝุ่นนะครับนะ พูดผิดพูดถูก คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ของวันละนะครับ พูดผิดขออภัยด้วยนะ นี่นะครับ ชลบุรีนะ สองเจ็ดหกสอง นะครับ เป็นสีบลอนด์นะ คันนี้รถก็เพิ่งเข้านะครับ ป้ายทะเบียนยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ รถยังไม่ได้ล้างเลยคุณดูดินะ เพิ่งแกะนะครับ ตัวครอบ อ่า มือเปิดประตูนะครับ ของเดิมน่าจะเป็นโครเมียมแล้วน่าจะเป็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ หนึ่งจุดเก้า Elegant นะครับ ปียี่สิบสี่ ไมล์หมื่นเดียว นี่ นะครับ ปียี่สิบสี่ไมล์หมื่นเดียวนะครับ ราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ ได้รถค่อนข้างใหม่นะครับ ลายล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าช่วงล่างทำมันหรือเปล่านะครับสำหรับคันนี้รถบ้านแน่นอนนะสภาพนี้นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ ดูแล้วช่วงล่างเดิมนะ ไม่ได้ทำมานะครับ มีแค่ล้อนะครับ มีแค่ล้อที่เปลี่ยนมานะครับ ชุดนี้เบิกใหม่ก็หลายหมื่นอยู่นะนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูแอบเปิดดูล็อกจริงด้วยนะครับ ภายในได้เป็นเบาะสีครีมนะ อืม ค่อนข้างสวยนะครับ คือ character นะครับของตัว Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ ของโฉมใหม่ๆปัจจุบันเนี่ยนะครับ character เขาขับนุ่มนะครับ ขับนุ่มขับสบาย ขับยาวๆนะครับ ใครที่แบบเอ่อมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้สูงอายุนิดนึงนะนะครับ ถ้าดูตัว มิว เอ็กซ์ อยู่นะครับ ผมจะบอกว่าคุณคิดถูกแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงล่างเขาไม่ค่อยกระเด้งกระดอนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลักษณะการขับขี่ของเขาเนี่ยไม่ค่อยกระโชกโฮกฮากนะครับ ไปได้เรื่อยๆไม่พุ่งนะ ว่าว่าตามตรงนะครับ คือรถมันไม่พุ่งนะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่ามันอืดนะครับ คุณสามารถเอาไปรีมง remap ได้นะ เพราะว่าลูกค้าผมเนี่ยรับตัว หนึ่งจุดเก้า ไปนะครับ เขาก็เอาไป remap นะครับ เอาไป remap ใช้งานนะ ประมาณนี้นะครับ โอ้น่าจะหมดละคิดว่านะครับ น่าจะไปจอดอยู่สาขาเอ่อเสรีไทยหกแปดนะนะเพราะว่าสาขานู้นเขาขายรถกระบะขายอะไรเงี้ยนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ จอดไว้ฝั่งนู้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ว่าคุณถ้าคุณจะดูอ่ะคุณมาหาผมได้นะครับ เพราะว่าผมพาไปดูที่โน่นนะครับ เดี๋ยวเอารถบริษัทไปนะครับนะอยู่ห่างจากสำนักงานใหญ่นะครับ ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้รถใหม่นะครับ ทุกคันจะจอดอยู่ที่นี่นะครับ รถเข้าใหม่นะนะครับรถเข้าใหม่ประมาณสองอาทิตย์นะครับ จะจอดอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าต้อง service ต้องเก็บงานกันก่อนนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถามว่าสองอาทิตย์เนี่ยมันมันนานไหมผมบอกได้เลยว่านานมากนะครับ เพราะว่าปกติแล้วรถที่นี่นะครับ บางคันรถยังไม่ถึงล้านก็ถูกจองขายเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยว่ารถที่นี่ขายไวมากนะครับ เพราะว่าเซลล์เนี่ยนะครับประมาณเจ็ดสิบท่านนะเซลล์เยอะมากนะครับ แย่งกันขายบอกได้เลยนะครับ ใครที่แบบว่าเห็นรถแล้วแบบถูกใจนะ คุณรีบจองก่อนนะครับนะเคล็ดลับเลยนะเคล็ดลับเลยนะครับ รีบจองก่อนนะครับ มาดูรถแล้วนะครับ ไม่ชอบนะครับ คุณแจ้งเซลล์ได้เลยนะ แจ้งผมได้เลยนะครับ อย่างคุณจองกับผมเนี่ยคุณแจ้งผมได้เลยนะครับ ว่ามาดูรถแล้วนะครับ ไม่ตรงปกเลยนะ ไม่ถูกใจเลยนะครับ รับเงินจองคืนได้เลยนะครับ โอนเงินจองคืนได้เลยนะครับนะไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ เพราะว่าที่ร้านเนาะเราเราทำธุรกิจขายรถนะครับ เราไม่ได้ทำธุรกิจยึดเงินมัดจำนะบอกได้เลยนะครับนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยเนาะรถ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะครับ ปีสิบแปดนะครับ ที่น่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่าราคาดีนะป้ายแดงก็ล้านสามล้านสี่นะนะวันนี้เหลือประมาณหกแสนกว่าบาทนะครับนะราคาหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น่าใช้นะน่าใช้มากๆนะครับนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากรบกวนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนาะคลิปที่ผมจะอัปเดตนะครับ ให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ในวันถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ